สำหรับโคพ่อพันธุ์ตัวนี้เป็นสีแดงโบ๊ทนะครับ ชื่อ 3K เป็นของโชคปานีฟาร์มของเสี่ยทำนองบูชา นะครับ K ก็คือความหมายของคิงหรือคิงโพดำ เกิดปี 10 นะครับ ก็ ฟันเพิ่งหักก็เพิ่งเต็ม2 ขวบไปเมื่อไม่กี่วันนะครับ ก็มีเครื่องหมายตัวที นะครับ ก็เป็นเครื่องหมายของโชคปานีฟาร์มเขา นะครับ บอกว่าลูกคิงคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะลูกไอ้คิงนี่มีแดงด้วยเหรอ นะครับ เพราะไอ้คิงเนี่ยก็เป็นวัวโบด นะครับสำหรับ เราต้องมาดูพันธุกรรมทางแม่คือไข่มุก นะครับ ไข่มุกเป็นลูกของไอ้เพชร นะครับพร้อมของลุงก่าย อยู่โอโลภูเขียวเป็นโคพ่อพันธุ์ดังในอดีต นะครับ เจ้าเพชรก็เป็นลูกของเจ้าแก้ว เจ้าแก้วเป็นลูกของกริงโก้8176นี่คือสายเจ้าเพชรนะฮะ ส่วน ยูโร นะครับ หรือยูโร96นะครับวัวตัวนี้นี่ถ้าคนกาฬสินธุ์จะรู้จักดี เนื่องจากว่า เป็นของลุงหนูกาย นะครับ อยู่ตำบลอุ่มเม่าอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เป็น เซียนวัว เก่าเก่าเลยนะเก่าเก่าเลยลุงหนูกายเนี่ยนะฮะตอนหลังเป็นกำนันด้วย ลุงหนูกายนี่ เจ้ายูโร96ซึ่งเป็นของลุงหนูกายเนี่ยนะครับ เป็นลูกของเพิ่มโชคนะครับ ในอดีตเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเป็นวัวรุ่นเก่าเนี่ย จะรู้ว่าอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์และก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ย โคแม่พันธุ์เกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นเจ้าสาวของไอยูโร96ของลุงหนูกายเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แกต้องออกรถปิกอัพใหม่ๆเนี่ย ที่ผมเห็นกระตาเนี่ย 3-4 คัน เพราะผมจะไปเยี่ยมแก บ่อยๆ เพราะว่าแกบ้านแก อยู่ไม่ห่างจากบ้านลุงมนัสภูอวด อินทรีอีสานในอดีตซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย นะครับ ก็จะเลยไปคุยกับหรือไปเยี่ยมเยียนกับกำนันหนูกายหรือลุงหนูกายเนี่ยออกปิกอัพใหม่ๆเลยนะฮะตอนนั้นก็เป็นวีโก้ออกใหม่ๆ 3-4 คัน ก็เพราะไอยูโร96ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของอีไข่มุกซึ่งเป็นแม่ของ เจ้า 3K ตัวเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นที่มันออกมาแดงเนี่ยก็คือ ส่วนหนึ่งก็คือความเข้มข้นของเจ้าคิงนะครับ ซึ่งสีโบ๊ทกับสีแดงนี่เป็นสีที่ใกล้เคียงกัน อันหนึ่งอีกอันนึงก็คือว่าสายแม่คือไข่มุกเป็นสายเจ้าเพชรนะครับ เจ้าเพชรนี่เป็นวัวสีเดียวกับเจ้า 3K นะครับแต่เจ้าเพชรเนี่ยอาจจะอ่อนกว่าตรงลำตัวแต่ความเข้มข้นของสีเนี่ยหัวกับท้ายนี่เจ้าเพชรมันความเข้มข้นของสีดำปนแดงเนี่ยเจ้าเพชรจะเข้มแต่ลำตัวเนี่ยจะอ่อนกว่าเพราะฉะนั้นเมื่อมาเจอสายเลือดของคิงเข้า โดยสรุปในภาพรวมก็ออกมาเป็น เจ้า 3K นะครับซึ่งเป็นสีที่ใกล้เคียงกันและใช้แทนกันได้ตามสีของบรรพบุรุษที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับก็เป็นวัวแดงโบดนะครับเราดูว่าวัวอายุ2 ขวบขนาดนี้มันแต่งตัวของมันได้แค่ไหน
เสร็จนี่กระบาล
นะครับ เราดูตั้งแต่กรอบปากปากบนปิดปากล่างสนิทเป็นสีดำล้วนวัวสีเนี่ยมันจะไม่มีข้อด้อยในเรื่องของ หนังแดงหนังสุกอะไรอย่างที่ชาวบ้านว่าเนี่ยนะฮะ วัวโบดกับวัวแดงเนี่ย จะลดข้อด้อยตรงนั้นลงไปหมดนะครับเราก็ต้องมาดูนะครับปากนี่ดำสนิทนะฮะลองกล้องลองมาจับดูก็ได้ นะครับก็เหมือนไอเวียดดำสนิทจนติดขอบปากเลย นะครับซึ่งหลายคนเนี่ยเวลาผมไปดูวัวก็บอกเอ๊ะเสมองอะไรก็มองตรงนี้แหละครับจะจับผิดมันจะจับข้อด้อยมันก็ปากบนปิดปากล่างสนิทและเป็นสีดำล้วนนะครับนี่คือการดูโคที่ถูกต้องแล้วก็สันดั้ง ต่อมารับกับหัวกระบาล หัวกระบาลเนี่ยทำให้ผมดูว่าไอยูโร96ของลุงหนูกายเนี่ยหัวกระบาลก็ลักษณะอย่างเนี้ยซึ่งเนื่องจากมีพันธุกรรมของเพิ่มโชคที่เข้มข้นอยู่
ยิงโก้เลย ฟาร์มเลยฟาร์ม
แล้วท่านสังเกตดูนะครับ ไม่มีร่องเลยนะอย่างนี้เขาเรียกว่าหัวบุ้งกีหรือหัวบาดพระอะไรก็แล้วแต่จะจินตนาการ
นิดเดียว
นะครับแต่ในภาพรวมคือเหมือนกัน
จมูก
ถ้าตรงนี้เนี่ยคือหัวกระบาลเนี่ยวัวตัวไหนที่มีข้อด้อยในเรื่อง สันดั้งกับหัวกระบาลบาดพระเนี่ยตรงนี้นะฮะ เอาน้ำเชื้อของ 3K ไปใช้เพื่อลดข้อด้อยตรงนี้ เขานี่เรามองจากความชำนาญจากประสบการณ์คือกกเขาใหญ่เขาไม่แทงออกเพราะว่าอายุเขาเพิ่งจะเริ่มต้นเป็นหนุ่ม นะครับเพิ่งจะเริ่มต้นเป็นหนุ่มเขาก็จะแทงออกดูลักษณะของกกเขาแล้วสบายใจได้ว่าเขาเนี่ยจะทำให้กระบาลเนี่ยซึ่งเป็นบาดพระอยู่แล้วเนี่ย
ออก
มันก็จะโด่งนูนคมเด่นอีกมันจะขับกันมันจะรับกัน นะครับขนตาดำสนิทไม่มีแซม แล้วตาเนี่ยดวงตากลมสดใสนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ฝรั่งมันเขียนนะ ตาของโคอินโดบราซิลเนี่ยคือฝรั่งมันเขียนว่าหางตาแหลมเฉียงขึ้นเล็กน้อย ดวงตาทั้งคู่ค่อนข้างชิดกันและมีหนังของขอบตาบางส่วน ห้อยคลุมไว้ด้วยนี่คือฝรั่งเขียนนะแต่ถ้าไทยเขียนเนี่ยไทยก็ต้องบอกดวงตากลมสดใส เนี่ยนี่คือไทยเขียนแต่แล้วผมพูดให้ฟังว่าฝรั่งกับไทยเนี่ยมองตาวัวอินโดบราซิลไม่เหมือนกันก็เอามาพูดให้ฟังเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ หูเนี่ยใบใหญ่ใบยาวและได้ขีบได้โบส นะครับ วัวตัวนี้ก้านตัวเนี่ยอาจจะไม่งามเท่า ไอเวียด09แต่ได้ความหนาความลึก นะครับแล้วก็ได้สี นะครับดูไหล่หน้าเขา สีเทาเข้มปนดำอายุเพิ่ง2 ปีนี่ ยังแต่งตัวไม่ค่อยเป็นนะครับ นั่นแหละแต่งไปเรื่อยๆอีก3 ปี แล้วก็ท้ายดำ ตรงนี้เนี่ยมันจะยึดความเข้มข้นของสีไม่ให้จางลง เพราะวัวสีแดงเนี่ยที่ถูกลักษณะและก็เป็นสากลของโลกเนี่ยนะฮะก็คือไหล่หน้าดำดำหรือดำปนแดงบางคนเรียก สีเม็ดมะขาม ก็เป็นความหมายเดียวกันนะฮะไหล่หน้าท้ายแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คือบรรทัดหลัง เป็นปื้นสีดำหรือว่าตรงกลางเลยเนี่ยเขาเรียกบรรทัดหลังเนี่ยถ้าเป็นสีดำเนี่ยมันจะคุมสีอยู่ นะครับผมพูดให้เข้าใจนะฮะคือจะคุมสีให้ความคงที่ของสีแดงเนี่ยอยู่ยงคงกระพัน นะครับดอกก็กำลังสวยตามอายุของเขาตั้งเด่นอยู่บนหัวไหล่ นะครับกระดูกสวยนะครับกระดูกขาหน้า สวยกีบน้อยสวยกีบใหญ่ สวยนะฮะอยู่ในองศาและอยู่ในระยะที่ห่างจากพื้น ประมาณ 3-4 นิ้วก็ถูกต้องนะครับไม่มีข้อด้อย ตรงไหนนะครับ ขาหลัง มุมองศาของขาหลังที่จะรับน้ำหนักเพื่อการรีดน้ำเชื้อหรือการผสมจริงก็อยู่ในองศาที่เหมาะสม